เคล็ดลับผิวสวยไร้กระไร้รอยเหี่ยวย่นง่ายๆด้วยอัลมอนด์และถั่วต่างๆ สิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ปรารถนาคือความงามตลอดกาล หลายคนพยายามดูแลตนเองด้วยการใช้เทคโนโลยีศัลยกรรมความงามเพื่อให้ตนเองสวยไปนานๆ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบการศัลยกรรมความงามก็หันมาดูแลตัวเองให้สวยจากภายในด้วยอาหารที่มีคุณค่าต่อความงาม หนึ่งในอาหารที่ผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นบอกต่อกันว่าช่วยให้สวยนานแบบไร้รอยกระฝ้าและรอยเหี่ยวย่นคือถั่วต่างมายามก โดยเฉพาะถั่วอัลมอนด์มารู้ประโยชน์ของถั่วในด้านความงามกันค่ะ ทำไมถั่วจึงทำให้ผิวสวย เจ หนึ่ง ถั่วต่างๆ ได้แก่อัลมอนด์และเม็ดมะม่วงหิมพานต์อุดมไปด้วยกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว เช่นกรดโอเลอิก วงเล็บเปิด oleic acid วงเล็บปิดซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของผิวหนังของคนเรา กรดไขมันชนิดนี้ช่วยป้องกันไม่ให้ผิวแห้งและระคายเคืองถั่ววอลนัทอุดมไปด้วยกรดอัลฟาลิโนเลอิกวงเล็บเปิด alpha linolenic acid วงเล็บปิดและกรดไขมันโอเมก้าลบสามและถั่วแมคคาเดเมียอุดมไปด้วยกรดปามิโตเลอิกวงเล็บเปิด palmitoleic acid วงเล็บปิดซึ่งเป็นกรดไขมันสำคัญที่ช่วยทำให้ผิวพรรณเต่งตึงและเป็นเงางาม ถั่วอัลมอนด์เป็นตัวช่วยในด้านความงามได้อย่างไร เจ สอง ส่วนประกอบเกี่ยวกับความงามในถั่วอัลมอนด์นอกเหนือจากกรดโอเลอิกคือวิตามินอีโดยปกติออกซิเจนที่ร่างกายหายใจเข้าไปเพื่อการสร้างพลังงานให้แก่ร่างกายในชีวิตประจำวันจะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระออกมา สารอนุมูลอิสระนี้เป็นตัวการสำคัญในการทำลายเนื้อเยื่อและระบบการไหลเวียนเลือดทำให้มีการลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและผิวหนังไม่เพียงพอ อีกทั้งยังทำให้การขับของเสียที่เกิดขึ้นในร่างกายได้ไม่ดีส่งผลให้ผิวพรรณหยาบกร้านมีการสะสมของไขมันในร่างกาย และทำให้ป่วยเป็นโรค เช่นมะเร็ง ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นต้นวิตามินอีที่มีมากในถั่วอัลมอนด์จะมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อและระบบไหลเวียนเลือดถูกทำลาย ป้องกันการเกิดกระฝ้า ผิวหนังเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อยได้ดี ถั่วอีกหลายชนิดที่ช่วยชะลอความแก่ได้ เจ สาม นอกจากถั่วอัลมอนด์แล้วถั่วอีกหลายชนิด ได้แก่ถั่วพิตาชิโอและถั่วพีแคนอุดมไปด้วยวิตามินเอซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระและทำให้ผิวพรรณแข็งแรงเม็ดมะม่วงหิมพานต์อุดมไปด้วยสังกะสีซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการเสริมการเกิดเซลล์ผิวใหม่ และถั่ววอลนัทอุดมไปด้วยโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงช่วยชะลอความแก่ได้ดีปริมาณการรับประทานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อความงามถั่วเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงและมีกรดไขมันในปริมาณสูงการรับประทานถั่วในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดสิวท้องผูกและอ้วนได้ปริมาณรับประทานถั่วต่างๆเพื่อให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพกายและความงามคือถั่วอัลมอนด์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เม็ดถั่ววอลนัท เจ็ด หนึ่งศูนย์ เม็ดถั่วพิสตาชิโอ สี่ศูนย์ หกสี่ เม็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เม็ดและถั่วแมคคาเดเมีย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม เม็ดถั่วอัลมอนด์และถั่วต่างๆมีคุณค่าต่อความงามและสุขภาพหากกำลังมองหาของว่างเพื่อความงามอยู่แล้วก็ขอแนะนำอัลมอนด์และถั่วต่างๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลโคลอนสรุปเนื้อหาจาก แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ จุด นิวส์ พอดซีเว่น